ในคลิปนี้นะคะปุ้นจะมาอัปเดตสถานการณ์ของสินมั่นคงประกันภัยนะคะ หลังจากที่เขาได้ยื่นฟื้นฟูกิจการนะคะ และศาลล้มละลายกลางก็มีคำสั่งอนุญาตให้บริษัทสินมั่นคงเนี่ยฟื้นฟูกิจการได้เมื่อวันที่ 20 ตุลาที่ผ่านมานี้นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวปุ้นจะขอแบ่งการคุยออกเป็นทั้งหมด 2 เรื่องนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจหลังจากที่ธุรกิจเนี่ยเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการนะคะ เรื่องที่ 2 เดี๋ยวจะคุยสำหรับคนที่รอสินไหมโควิด -19 อยู่เป็นมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทนะคะ เดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่า step ในการที่เราจะต้องทำดำเนินเรื่องต่อจากนี้เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ขอสรุปความเข้าใจก่อนนะคะว่าหลังจากที่ศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ฟื้นฟูกิจการได้เนี่ยหลังจากนี้ธุรกิจอะค่ะจะเข้าสู่กระบวนการทำแผนฟื้นฟูกิจการนะคะ โดยที่แผนฟื้นฟูกิจการเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแนวทางอะค่ะว่า บริษัทจะหาทางในการชำระหนี้ก้อนนี้อย่างไรนะคะ เราก็จะมีการโหวตแผนกันว่าแผนนี้ผ่านหรือว่าไม่ผ่านนะคะ step ถัดมาหลังจากที่โหวตแผนผ่านปุ๊บเนี่ยก็จะมีการทำตามแผนค่ะ บริษัทต้องทำตามแผนที่ได้เขียนเอาไว้นะคะ ในแผนนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าจะหาเงินมาคืนอย่างไร คือปุ้นเข้าใจว่าบริษัทสินมั่นคงเองเนี่ยระหว่างเนี้ยเขายังสามารถดำเนินธุรกิจได้ แต่เขาคงไม่ได้แบบว่ากลับมา full scale เหมือนสมัยก่อนนะคะ เขาอาจจะเลือกทำธุรกิจบาง product อย่างเช่น ประกันรถยนต์ที่เขามีจุดแข็งอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเลือกดำเนินทำธุรกิจต่อไปนะคะ ในแผนก็จะเป็นการกำหนดค่ะว่าจะมีวิธีการอย่างไรหาพันธมิตรเพิ่มไหมหาแหล่งทุนเพิ่มจากไหนนะคะ มีสถาบันการเงินไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือเปล่านะคะ อันนี้คือเนื้อหาที่จะอยู่ในแผนว่า ธุรกิจนี้จะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าวิธีการนี้ไม่ได้มีแค่สินมั่นคงประกันภัยเจ้าเดียวที่ผ่านกระบวนการฟื้นฟูกิจการนะคะ มันมีหลากหลายธุรกิจที่ผ่านกระบวนการนี้มาแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่ามีทั้งธุรกิจที่ดำเนินการต่อไปได้กลับมาทำธุรกิจได้อย่างปกติ แล้วก็มีทั้งธุรกิจที่ต้องล้มหายตายจากกันไปนะคะ มันมีทั้งสองทางนั่นแหละนะคะ แต่ระหว่างนี้สินมั่นคงยังคงสามารถดำเนินธุรกิจไปได้ตามปกตินะคะ เข้าใจว่าพอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการเนี่ยค่ะ สินมั่นคงก็จะต้องอยู่ในการประคบประหงมของศาลล้มละลายไปอีกพักใหญ่นะคะ ไม่น้อยกว่า 5 ปีโดยประมาณนะคะ นี่ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่าคงเป็นหนังยาวเรื่องนึงนะคะสำหรับเคสกรณีสินมั่นคงประกันภัยนี้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ปุ้นอยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่า พอเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะคะ คราวนี้ step ถัดมาค่ะคนที่รอเงินสินไหมโควิด -19 อยู่จะต้องทำอย่างไรหลังจากนี้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยจะมีคำสั่งนะคะลงในราชกิจจานุเบกษาที่เขาเรียกกันว่าลงกจ.นะคะ โดยในประกาศนี้เขาจะมีการลงกจ.วันที่ 20 ธันวาคม 65 นะคะ นี่คือตามกฎหมายนะคะ คนที่เป็นเจ้าหนี้มีระยะเวลา 1 เดือนนะคะ นับจากวันที่ลงกจ.นั่นก็คือถึงวันที่ 20 มกราคม 66 นะคะ ในการไปยื่นคำร้องนะคะ ไปยื่นคำขอรับชำระหนี้นะคะ แต่ปุ้นเข้าใจว่าเคสนี้เนื่องจากเป็นเคสใหญ่เป็นเคสดังของสังคมเรานะคะ หลังจากที่ระบบเขาเปิดเนี่ยเขาก็คงจะให้พวกเราเข้าไปแจ้งความประสงค์ได้ก่อนนะคะ แต่ต้องบอกว่ามีหลักฐานชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้รับการสื่อสารจากบริษัทสินมั่นคงมาว่า อันนี้เป็นหลักฐานที่ใช้ประกอบการยื่นคำขอรับชำระหนี้นะคะ เราสามารถไปดาวน์โหลดตัวเอกสารนี้ได้จากลิงก์นะคะ เดี๋ยวปุ้นจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์ขอรับชำระหนี้ค่าสินไหมโควิดนะคะ แล้วเราก็กรอกชื่อสกุลเลขบัตรประชาชนของเราเข้าไปนะคะ แล้วก็กดค้นหาข้อมูลตรงนี้เนาะ เสร็จปุ๊บค่ะ มันจะมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามีข้อมูลอยู่ในระบบนะคะ จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะมีชื่อสกุล แล้วก็มูลหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ จากประเภทไหนเจอจ่ายจบยอดมูลหนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็คืออย่างเคสนี้เป็น 100,000 บาท เราก็อัปเดตเบอร์โทร อัปเดตอีเมล เสร็จปุ๊บมันจะมีให้กดดาวน์โหลดเอกสารแห่งหนี้นะคะ ตัวนี้เราดาวน์โหลดเก็บไว้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เอกสารแห่งหนี้นะคะ จะมีชื่อเราเลขบัตรประชาชนเลขกรมธรรม์อะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนอันนี้ไม่ใช่ของปุ้นนะคะ ตัวเองไม่มีสิทธิ์นะคะ ในการเรียกร้องสินไหมส่วนนี้นะคะ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นหลักฐานที่เราจะได้มาเก็บหลักฐานนี้ไว้นะคะ หลักฐานนี้จะเป็นหนึ่งเอกสารที่เราใช้ประกอบการทำคำขอรับชำระหนี้นะคะ อันนี้ปุ้น ดึงมาจากเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะคะ คือจริงๆตามกฎหมายต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตรงยื่นคำขอตรงนี้เราควรจะยื่นหลังจากวันที่ 20 ธันวาที่มีการลงประกาศในกจ.หรือราชกิจจานุเบกษานะคะ ตามกฎหมายแล้วเราจะยื่นได้เต็มๆสิทธิ์เนี่ยก็คือตั้งแต่ 20 ธันวาถึง 20 มกรานะคะ วันนี้วันที่ปุ้นทำข้อมูลคือวันที่ 21 ตุลาปุ้นลองเข้าไปแล้วยังเข้าไม่ได้นะคะ ลิงก์ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้ แต่ว่าใครที่ ลองเข้าไปดูก่อนแล้วเข้าได้ก็จะยื่นก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าได้รับการสื่อสารมาว่าเขาจะเปิดระบบให้เร็วที่สุดนะคะ จะมีคลิปแล้วก็อินโฟกราฟิกในการให้คำแนะนำ สำหรับการยื่นขอชำระหนี้ด้วย แต่ว่าอาจจะเผยแพร่วันที่ 25 ตุลานั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับลิงก์กรมบังคับคดี ซึ่งลิงก์กรมบังคับคดีตรงนี้จะเป็นลิงก์สำหรับการยื่นคำร้องโดยตรงได้เลยทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทุกท่านไม่ต้องเดินทางไปที่กรมบังคับคดี ไม่ต้องเดินทางไปที่สินมั่นคงประกันภัยนะคะ แต่จริงๆต้องบอกว่าเขามีช่องทางเหล่านั้นให้เรายื่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้อินเทอร์เน็ตเป็นนะคะ สามารถใช้ช่องทางนี้เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับเราได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวปุ้นจะลิงก์ ตัวเข้าระบบเหล่านี้นะคะไว้ให้นะคะ เบื้องต้นใครที่อยากจะแบบทำอะไรสักนิดนึงกับชีวิตเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดเอกสารหน้าตานี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะคะ พอถึงกำหนดหลังจากมีการประกาศกจ.เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ค่อยดำเนินการเข้าสู่เว็บไซต์ของกรมบังคับคดีก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาอัปเดตนะสถานการณ์ของสินมั่นคงประกันภัยนะคะ หลังจากนี้คงเป็นซีรีส์หนังยาวพอสมควรว่า สถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เหมือนติดตามซีรีส์นักสู้สักเรื่องนึงแล้วกันนะคะ ก็ ต้องถือว่าเขามีสปิริตของบริษัทประกันประมาณนึง แต่ก็ต้องบอกว่ามันมีปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆนั่นแหละนะคะ ไม่สามารถบอกได้แบบเชียร์ 100% เนาะ แต่ก็นับถือในสปิริตนะคะ ในการออกมาพยายามที่จะฟื้นฟูกิจการแบบนี้ คงต้องติดตามดูแผนกันต่อไปค่ะว่าหน้าตาการทำตามแผนมันจะเป็นอย่างไรนะคะ ขั้นตอนของการฟื้นฟูกิจการเนี่ย สิ่งที่ยากคือการทำตามแผนและให้มันเป็นไปได้จริงตามแผนที่เขียนไว้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถือเป็นการมาอัปเดตแล้วก็ให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าหลังจากที่ศาลล้มละลายอนุญาตให้ฟื้นฟูกิจการได้แล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ step หลังจากนี้เป็นอย่างไร ปุ้นขอทวนแล้วกันนะคะ step หลังจากนี้สำหรับคนที่อยากจะได้สินไหมโควิด -19 และรออยู่นะคะ 1 ก็ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารแห่งหนี้เอาไว้นะคะ ถ้าเกิดหาไม่เจอปุ้นเข้าใจว่าสามารถใช้เอกสารอื่นบางอย่างทดแทนได้แต่ต้องมี list นะคะ พวกแบบผลตรวจโควิด -19 อะไรเงี้ยไป ทดแทนได้แต่มันจะเดินอีกเส้นหนึ่งนะคะ แต่หลักๆก็คือตรวจสอบสิทธิ์ดาวน์โหลดเอกสารแห่งหนี้เก็บไว้นะคะ แล้วก็ไปยื่นคำขอรับชำระหนี้ตามกำหนดของกรมบังคับคดีนะคะ อันนี้คือ 3 สิ่งที่จะต้องทำสำหรับคนที่ อยากจะได้สินไหมโควิด -19 แล้วก็รอเงินก้อนนี้อยู่นั่นเองค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ